กราบสวัสดีด้วยนะครับ วันนี้มาอยู่กับลุงหยอดอีกแล้วนะ วันนี้ลุงหยอดก็มาเล่นซ่อนแอบนะ <laughs> เกมนี้หลายๆคนน่าจะเคยเล่นแล้วนะ เกมกำลังจะเริ่มในอีกหกนาทีนะหกวิ <laughs> หกวินาทีลุงจะไปแอบตรงไหนวะเนี่ย ลุงจะเป็นทีมค้นหาลุงลุงหรือว่าลุงจะเป็นทีม อ่าซ่อนแอบหุยเกมซ่อนแอบเริ่มต้นแล้วหุย คุณลุงขอเป็นทีมซ่อมซ่อมซ่อมแอบ <laughs> ซ่อม ซ่อนแอบได้ไหม อ้าวเฮ้ยอ๋อคือเขาเขาเล่นไปแล้วรออีกหนึ่งนาทีเหรอ ชิบหายละ คือลุงต้องรอใช่ไหมอ๋อโอเค เดี๋ยวลุงขอดูศึกษาก่อนนะเอ้ยเจ้านี่ไอ้เจ้านี่มีเนียอะไรนะไอ้เจ้านี่มีเนียอะไรนะมันหลบอยู่ไหนวะเนี่ยไอ้เจ้านี่ เฮ้ยโมโมเต้โมเต โมเตวิวเจ็บเลยเหรอโอ้ยวิวเจ็ดเลยนะหลบนี้ไม่มีใครเห็นเลยเฮ้ยมันขยับมันขยับ ไอ้เจ้าไอ้เจ้านี่มันขยับเพื่อนไอ้เจ้านี่มันขยับ อย่างยั่วเลยเจ้านี่อย่างปั่นเลย เฮ้ยเฮ้ยดูสิว่าเขาจะเห็นไหมเขาจะเห็นไหม อยู่หลังนายเพื่อน <laughs> เฮ้ยหายไปไหนแล้วไอ้เจ้านี่ไอ้เจ้านี่นี่ไงนี่ไงโอ้ยังปั่น ยังปั่นไอ้เจ้านี่ยังปั่น มาเกมจะเริ่มแล้วเราจะเป็นทีมซ่อมแอดหรือว่าไงอ๋อเริ่มซ่อมแอดเราใช่ไหม เฮ้ยผมเป็นตัวไหนอ๋อ <laughs> ผมเป็นกระถางต้นไม้ <laughs> เราไปไหนวะเนี่ย ดีนะเราเป็นกระถางต้นไม้ เฮ้ยเนียนปะเนียนปะเราเฮ้ยไอ้เจ้านี่หายไปไหนแล้วอะ ว้ายเจ้าโต๊ะเดินหลบไปลุงจะไปหลบแล้วลุงจะไปหลบ หลบตรงไหนดี หลบตรงไหนดี <laughs> ไอ้ อยู่นี่แหละยังเนียนไหมเนียนไหม <laughs> เนียนไหม อุ้ยมาแล้ว เขามาหาเราแล้ว อยู่นิ่งๆอยู่นิ่งๆ อ้าว โอ้ยผมถูกจับเจอเฉยเลยโอ้โหอะไรวะเนี่ย ถูกจับได้ <laughs> ทำไมเขารู้ว่าว่าเป็นผมอ่ะ โอ้โหรีวิวเจ็ดสิบแปดโอ้โหนี่อย่างเทพ อืม โอ้โหจับได้รัวๆเลย โอ้โห โอ้โหได้ละ คือแบบเขาจำได้เหรอว่ามันเป็นวัตถุอะไรบ้างเงี้ยเหรอ อุ้ย แต่เพื่อนผมอ๋อนี่ไงอย่างเนียนคนนี้อย่างเนียนตู้เป็นตู้เสื้อผ้า เฮ้ยนี่เป็นตู้เสื้อผ้าเขาน่าจะหาไม่เจอ <laughs> นายนายอย่าขยับดิเพื่อนนายอย่าขยับดิ ใจเย็นนายใจเย็นๆเขาหาไม่เจอหรอก อุ้ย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  อย่ากดอย่าอย่าอย่าโอ้โหได้ขยับทำไมเพื่อน เฮ้ยเดี๋ยวคนอยู่ตรงไหนอะ เฮ้ยเดี๋ยวคนนะเนี่ย เพื่อนเราอีกคนอยู่ไหนวะเนี่ย เฮ้ยเพื่อนเราอีกคนอยู่ไหนอะอ๋อนี่ไงนี่ไงหนังสือหนังสือ เฮ้ยคนนี้ยังเนียนว่ะเอาว่ะไม่แต่รีวิวเจ็ดสิบแปดก็ยังหาไม่เจอว่ะเฮ้ยเฮ้ยโอ้เรียบร้อย เอาเรียบร้อย โอ้ผมเพิ่งเล่นผมก็ไม่ค่อยรู้ รอทีมค้นหาใช่ไหม ผมว่าเขาจะไปหลบเป็นอะไร ผมก็ไม่ค่อยได้เล่น ผมไม่เคยเล่นด้วยนะ ว่าของที่เขาให้เราเป็นมันเป็นของอะไรบ้างนะผมไม่รู้เหมือนกันนะ อย่างนี้แน่กลวยอ่ะมันต้องมีแน่ อย่างนี้แน่กลวยนะ <laughs> มันต้องมีดิกลวยอ่ะ กลวยมันต้องมีสักคนแหละ ไปแล้วไปแล้วไปแล้วมา เฮ้ยเดี๋ยวทิชิปเดี๋ยวเราดูก่อนนะว่ามันอยู่แถวไหน ฮิ อุ้ยนี่ใช่จริงด้วย อี อุ้ยอุ้ยทำไมเขาหาเก่งจังอ่ะ ผมยังหาไม่เจอสักตัวนี่ไงกลวยนี่ต้องใช้แน่ กลวยนี้ต้องใช้แน่ อ้าวเชี่ย <laughs> ไม่อย่างมั่นใจตีไม่ใช่อีก เฮ้ย เราเหลือหัวใจแค่อีกสี่อันนะเนี่ย นี่ว่ามันใช่ปะ ไอ้ <laughs> เหล็กนี่ว่ามันใช่ปะ <laughs> ใช่ปะ เหล็กนี่มันใช่ปะโอ้โหไม่ใช่โอ้ชิบหายเหลือสาม นี่ ติดกล่องนั้นมันอยู่ชิดไปปะมันกับมัน จงใจให้มันอยู่ชิดอะใช่ปะ กล่องสามอันมันต้องใช่สักตัวดิ อืม ลองดูเพื่อนเรากดไหม มันไม่แน่ใจอ่ะ อืมเดี๋ยวเราลองกดดูไหม เฮ้ยนี่กล่องกล่องนี้กล่องนี้นั่นไงไอ้มาซะดีๆเจ้าบ้าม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 า มาทุบซะดีๆเออเรียบร้อย เผลอๆสักกล่องอาจจะเป็นคนก็ได้ โอ้โหเฮียชีวิตลบไปแล้ว เฮ้ยกล่องนี้มันต้องใช่ดิโอ้โหไม่ใช่ เหลืออันสุดท้าย แต่อันนี้มัน ไม่รู้อ่ะ <laughs> ผมเพิ่งเล่นอ่ะผมจำแผนที่ไม่ได้เลยว่ามีของอะไรอยู่บ้างอ่ะ เอออยู่ไหนวะเนี่ยเหลือตั้งแปดคนชิบหาย เอ๊ะผมก็สงสัยถังขยะนี่นะมันใช่ปะ กุญแจนี่เหรอ อ๋อกุญแจถ้าถ้าเรา อันนี้เหรอเฮ้ยเมื่อกี้ลูกศรสีเหลืองมันชี้ฝั่งนี้เนี่ย อันนี้ปะ อ้าวเชี่ยตายเลยลูกศรเมื่อกี้มึงโกหกกู <laughs> ไอ้ลูกศรมึงโกหกกูเฮ้ยโฆษณาอีกแล้ววะ นี่ไงโอ้โห กลวยเดี๋ยวเราจำก่อนนะกลวยฝั่งกลวยนี้หนึ่งสองสามสี่ห้าเออเราจะจำดีๆนะถ้าเรามาเล่นอีกกลวยนี่มีฝั่ง ห้าอันไอ้นี่ โอ้ยมีกลวยอันนี้ไม่ใช่ เดี๋ยวผมจะลองจำดีๆก่อน ฝั่งนี้เอ้ยมันเหลือห้าคนนี่อันนี้มีแล้วหนึ่งคน แล้วที่เหลือมาอยู่ไหนหมดวะเนี่ย ค้นหาดิอ๋อตู้ ไอ้ตู้นี่มันอยู่ไหนวะเนี่ยเมื่อกี้อ๋ออยู่นี่ โอ้โหเสาไฟฟ้าก็ได้ <laughs> อย่างเนียน เดี๋ยวผมดูของดูไอ้ตัวรีวิวเยอะๆดิ อ๋อตัวรีวิวเยอะๆอ๋อมันเป็นกล่องใหญ่ๆก็มี โอ้โหซ้อนกันอย่างเนียนเลย โอ้โห ผมไม่รู้เลยเนี่ย ผมกดโดนเนี่ย วันนี้มากดที่ดีกว่า อ๋อโอเคโอเค เฮ้ยเฮ้ยไอ้กล้วยกล้วยมาหนีกล้วยมาหนี <laughs> กล้วยมาหนีจัดการมาเลยพวกจัดการเออสวย โอ้อีกห้าวิสองคนนี้รีวิวเพิ่มรีวิว up แน่เลย หลบอย่างดี หลบอย่างดีสองตัวนี้ <laughs> หัวเราะ โอ้หาไม่เจอ มาขอเล่นแบบทีมเป็นซ่อมซ่อมอ่า ซ่อนแอบสักตาสตาร์ดิ อย่าเป็นทีมอ่าซ่อนแอบสตาร์ดิ มามา ขอเป็นทีมอ่าซ่อมแอบแล้วกัน เดี๋ยวจำแผนที่มันดีๆก่อนนะเก้าอี้มีสองตัวสามตัวเก้าอี้มีสองตัว เฮ้ยเราเป็นเราเป็นโคมไฟ ถ้าโคมไฟอยู่นี่ได้ปะ มันไม่เนียนนะ <laughs> โคมไฟบ้าบออะไรไปอยู่บนโต๊ะ นี่ปะ เฮ้ยติดติด เฮ้ยติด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 ไอ้หนีไปดิเพื่อนหนี ช่วงฉันไปเป็นโคมไฟหน่อยดิ อ่าเป็นโคมไฟที่ไหนดินี่ไงสวนข้าวโพด <laughs> เป็นสวน โอ้ยเกะกะเพื่อนนายหลบไปไหนเพื่อนหลบหน่อยหลบหน่อย อ่า นี่ดีกว่านี่ดีกว่าหลบอยู่นี่ <laughs> อยู่มุมนี้ เดี๋ยวเขาจะหาเราเจอไหม <laughs> นี่นายจะเป็นต้นมะเขือด้วยจะอยู่ตรงนั้นได้ไงเรานายไม่เนียนเอาซะเลยเพื่อน นายไม่เนียนเอาซะเลยนายตายแน่เจ้ามะเขือนายตายแน่มันมาแล้ว อยู่ดิมันจะหาผมเจอไหมเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย <laughs> หาผมเจอไหม ดูเห็นไหมกระดานนี่มันวิ่งหนีอย่างเดียวเลย ตายนายอย่าล่อมาทางนี้ฮัลโหลอย่าล่อโอ้โหตายแล้ว อุ้ย ตอนนี้เหลือแค่สิบสามคนโอ้โหตายอย่างไวเราเนียนปะเราเนียนปะ ผมว่าเราเนียนอยู่นะ <laughs> เราเนียนอยู่นะ เราเนียนอยู่นะไอ้เสื้อสีชมพู ผมว่าเราเนียนอยู่นะ เราเนียนอยู่เราเนียนอยู่ <laughs> เขาหาเราไม่เจอแน่แหละ <laughs> อุ้ยอุ้ยอุ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้ว <laughs> เพื่อนเราเพื่อนเราเหลือสิบสองคนถ้ารวมผมด้วยก็เหลือสิบสองคน คนหาอยู่หกคนเฮ้ยเขาไม่มาฝั่งผมนะฮะน่าจะทางน่าจะเนียนนะ น่าจะเนียนน่าจะเนียน <laughs> เนียนอยู่เนียนอยู่ เออเออโอ้โหตายไปแล้วหนึ่งตัวเพื่อนเราเพื่อนเราตายไปแล้ว โอ้ยตัวสีชมพูมันกดเกินแล้วมันตายแล้วตัวสีชมพูมันเหลืออยู่ห้าคน <laughs> เราชนะเราต้องชนะสิแอบเนียนสักขนาดนี้เฮ้ยเฮ้ยอย่าเพิ่งวางใจไปเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเจ้านี่มันมันรู้อ่ะเจ้านี่มันมันรู้อ่ะเฮ้ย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 มันมันรู้อ่ะเหมือนมันรู้ เหมือนมันรู้อ่ะทุกคน เหมือนมันรู้ เอาละเอาละเอาละหา <laughs> ผมว่าผมต้องชนะแน่เลย เฮ้ยคนทีมค้นหาตายไปแล้วคนหนึ่งเหลือแค่สี่คน แต่ทีมซ่อนซ่อนแอบเหลือแปดคนด้วยนะถ้ารวมผมอ่ะ เฮ้ย ผมรู้สึกตรงนี้อย่างเนียนว่ะทุกคนไม่มีใครเดินผ่านมาเลยอ่ะ ไม่มีใครเดินมาดูใกล้ๆเลยอ่ะ <laughs> ผมว่ามันน่าจะเนียนว่ะเพราะเราเป็นโคมไฟใช่ไหมมันมันกลมกลืนกับขอบขอบอ่า อ่าขอบขอบปูนเนี่ยเป็นสีเหมือนกันเลยอ่ะมันก็เลยดูมองไม่เห็นอ่ะเฮ้ยอย่างเนียนว่ะเอาว่ะ <laughs> ตาแรกเล่นตาแรกนะเนี่ย เล่นตาแรกนะเนี่ย นี่ไงเราอยู่ขอบปูนเงี้ยมันน่าจะเนียนนะ โอ้ยไม่มีใครเดินผ่านมาเลยนะ มันน่าจะเนียนดูดิทุกคนดูดิ ต้องเนียนสิไม่มีใครเดินผ่านมาเลยอะเนียนขนาดนี้อยู่มุมนี้เรียบร้อยเฮ้ยมามามาเฮ้ยอย่าอย่าอย่าเพื่อนอย่าอย่าอย่าเหมือนในรั้วเหมือนในรั้ว เหมือนในรั้วเพื่อนเย็นๆทำไมเป็นนาฬิกามาเดินช้าจังวะเนี่ย โอ้โหเหลือเวลาอีกสี่สิบห้าวิ เรารอสิบวิเราเราเราค่อยขยับนะ ติดติดติดเฮ้ย เอาตกลงน้ำ เฮ้ย อีกห้าวิไปแล้ว <laughs> นายไม่เจอเรา <laughs> ยังไม่เห็นเราอีก เราชนะเลเวลโอ้ยเราเลเวลสองแล้วว่ะเอาว่ะ เอาชนะเราจะได้เล่นเป็นทีมซ่อมแอบอยู่ไหมเนี่ยเราชนะแล้วเนี่ย เฮ้ยชนะ เฮ้ยเริ่ม รอเกมหรอโรงพยาบาล ต้องลองวัดดวงเอาเนี่ยว่าเราจะได้เป็นทีมค้นหาหรือว่าทีมซ่อนซ่อนแอบนะเนี่ย เฮ้ยซ่อนแอบ เฮ้ยเราเป็นโต๊ะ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 มีแก้วแก้วกาแฟ ถ้าจะให้เนียนมันอยู่แถวไหนวะเนี่ย เดี๋ยวหาเดี๋ยวหาเดี๋ยวหาที่อยู่ก่อนเฮ้ยเกะกะจริงพวกนายอ่ะ ไอ้สองอันอยู่ด้วยกันมันจะเนียนได้ปะเดี๋ยวเราวัดดวงกันเลยไหม เฮ้ยนี่ไงนี่ไงเราต้องอยู่ตรงนี้ไงเออเป็นโต๊ะประธานไงมันกับเป็นโต๊ะประธานอ่ะใช่ปะเออนี่ไง มันกับเป็นโต๊ะประธานไงเออ <laughs> เป็นโต๊ะประธาน ใครมาใครก็เนียนมุมไหนดี อันนี้เหรอนี่ไม่ค่อยเนียนหรอต้องอย่างนี้ต้องอย่างนี้ต้องอย่างนี้ เออต้องอย่างนี้ ถึงจะเนียน <laughs> ต้องอย่างนี้สิเป็นโต๊ะประธานนี่เขานั่งไหม เริ่มแล้วเริ่มแล้วเขามาแล้ว เฮ้ยมาแล้วมาแล้วอุ้ยเพื่อนเราตายไปแล้ว ชวับชวับเฮ้ยอย่ามาอย่านายอย่าอย่าเฮ้ยนายอย่าสงสัยเรา <laughs> เขาเดินผ่านไปแล้ว เขาไม่เห็นผมสงสัยน่าจะเนียนนะ <laughs> อุ้ยเฮ้ยเพื่อนไอไอไอไม้สีเขียวนายอย่าขยับดิเพื่อนโอ้ยนายตาอะไรนายนายอยู่นิ่งๆดิ อยู่นิ่งๆอย่างเราอ่ะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่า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 โอ้เรียบร้อย มาแล้วมาแล้วมาแล้วเราจะได้เป็นทีมซ่อนแอบหรือว่าทีมค้นหา <laughs> อย่าเป็นทีมซ่อนแอบมากกว่ามันหนุกกว่าเยอะนะ เขาเป็นทีมซ่อนแอบได้ไหมโอ้ทีมค้นหาชิบหาย <laughs> ไม่อยากเล่นเป็นทีมค้นหาเลย ค้นหายากอ่ะเดี๋ยวเราจำจำอันนี้ก่อนนะ โต๊ะอันนี้มันก็ลุงลังหน่อยนี่มีสามอัน เฮ้ยอันนี้มีอยู่หนึ่งอัน อันนี้มันมันเรียงกัน ต้องพยายามจำไว้เนี่ยอันนี้ต้องเป็นเกมที่แบบสมองดีๆนะถึงจำได้นะ <laughs> ไอ้ฝั่งนี้มีเตียงสองอัน ฝั่งนี้มีอันเดียวนะ จำไว้ให้ขึ้นใจด้วยว่ามันมีสองอันกับอันเดียว ผมว่ามันต้องมีสักคนที่เป็นเตียงอ่ะ <laughs> มันต้องมีสักคนที่มันได้เป็นเตียงอ่ะ มา เราพร้อมที่จะค้นหาแล้ว ไป ช่วยผมไม่สนอะ เก้าอี้เหรอ เฮ้ยคำใบเก้าอี้เหรอ เก้าอี้เหรอ เฮ้ย แล้วเก้าอี้อยู่ฝั่งไหนวะเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวดู เฮ้ย เออ นั่นไง นั่นไง โอ้โห ผมอุตส่าห์จำว่าเตียงนี่มีสองตัวเอง โอ้โห เตียงนี่หายไปแล้ว เก้าอี้นี่มันมีอยู่แล้วนะ ไม่หรอก เตียงนั้นมันมีแค่สอง สองตัวมันก็ครบแล้วไงเพื่อน เพื่อนนายตีไปแล้วตัวหนึ่ง เก้าอี้เหรอ ถ้าเราจะไม่ผิดแถวนี้มันมีเก้าอี้ด้วยเหรอวะ <laughs> อันนี้มันใช่ไหมล่ะ ไล่ขวัญมาอยู่อะไรแถวนี้วะเนี่ย ใช่เหรอวะ โอ้โห อุ้ย เกือบตีอะ โอ้ย เพื่อนตีตายไปแล้วตัวหนึ่ง ลองกดเลยดิ โอ้โห ไม่ใช่ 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 เก้าอี้นี้ไม่ใช่นะ เพื่อนเราตีตายไปแล้วว่ะ อุ้ย รู้สึกว่าเพื่อนเขาจะเล่นเก่งมากนะเนี่ย นี่ลูกหัวใจของหัวใจเพิ่ม ของหัวใจเพิ่ม เอาเหี้ยหัวใจหาย อืม เดี๋ยวเราไปดูห้องนี้ดีกว่า ห้องนี้มีโต๊ะ เฮ้ย มันมีอันนี้ด้วยเหรอวะ <laughs> มันมีเก้าอี้ด้วยเหรอวะ ไอ้ลุงหยอดก็ไม่รู้ซะเลย อันนี้มันมีอยู่แล้ว อันนี้มันมีอยู่แล้ว แต่ข้างบนนี่มันมีเหรอวะ อันนี้จำได้มันมีอยู่สองชั้นนะ ไม้กวาด มันใช่เหรอวะ ไม้กวาดตรงนี้เหรอวะ โอ้เหี้ย ชิบหาย ไหนลองโดดเข้าหัวดูดิ นี่ไงอะไรเอ่ย เก้าอี้สอง เก้าอี้สองนี่คืออะไร คำใบ้ เก้าอี้สองนี่คืออะไร เหลือเก้าอี้สองคนเหรอ หรือว่าไง หรือว่าแต่แถวที่เป็นเก้าอี้อยู่สองตัว ไอ้นี่อ่ะสองตัว ถ้าเก้าอี้สองหรือว่าเราสองตัววะเนี่ย ลองกดดิ โอ้เฮียชิบหายละ โอ้โห น่าจะแปลว่าน่าจะเหลือเก้าอี้ คนเป็นเก้าอี้อยู่สองตัวใช่ไหม คืออะไร คืออะไร เครื่องหมายนี่คืออะไร อ๋อ ได้ระเบิดใช่ไหม ไม่ใช่ว่ะ เก้าอี้นี่ปะ ไม่ใช่ว่ะ ถ้าเก้าอี้มันไม่ใช่ต้องไปอยู่ไหนอะเก้าอี้ ก็เขาบอกว่าเป็นเก้าอี้นะเมื่อกี้อะเก้าอี้สองตัว เฮ้ย แล้วเก้าอี้มันอยู่ไหนวะเนี่ย อยู่นี่ปะเก้าอี้ เออตายไปแล้วตัวหนึ่ง <laughs> อะไรเอ่ย ถังไม้ อ๋อ ถังไม้หนึ่งตัว เฮ้ย ถังไม้ ไอ้นี่จำได้มันมีแค่ จำไม่ผิดถังไม้มันมีแค่สองอันเองนะ โอ้เชี่ย ตีมั่วแล้วกู <laughs> วายสีเขียว วายสีเขียว วายสีเขียวมีอยู่บน อ๋อนี่ไงโต๊ะอาหาร โอ้เชี่ย เราจะหมดแล้ว ลูกไปกิน เออ ตีมั่วละ เฮ้ย หาไม่เจอ เฮ้ย นี่มันโผล่ไหนมาวะอยู่ห้องนี้เหรอ มันอยู่ไหนของมันวะเนี่ย โอ้ อย่างเนียนเลยวันนี้ เล่นด้วยกับเพื่อนด้วยกันได้ปะเนี่ยไอเกมเนี้ย อย่าเป็นทีมซ่อนแอบ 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 ขอเป็นทีมซ่อนแอบได้ไหม เออ เราได้เป็นเก้าอี้ เป็นเก้าอี้ เป็นเก้าอี้ เราต้องไปเป็นแถวไหนเอ่ย เก้าอี้นี่มันต้องเป็น อ่า เฮ้ย ไอ้ล่ม มึงอย่ามาขวางกู กูจะตาย กูอยู่กับมึง กูกลัวตาย <laughs> ถ้าเก้าอี้มันอยู่บนนี้มันจะแปลกตาปะ เฮ้ย เวลาจะหมดแล้ว เวลาจะหมดแล้ว เราจะหมดแล้ว หาที่หลบยังไม่ได้เลยเพื่อน อันนี้แล้วกัน <laughs> เขาจำได้ปะเนี่ย เฮ้ย ทีมค้นหามาแล้ว ทีมค้นหามาแล้ว เฮ้ย เอาว่ะ เอาว่ะ เดินมาแล้ว เดินมาหาผมแล้ว อยู่นิ่งๆ อยู่นิ่งเข้าไว้ อยู่นิ่งเข้าไว้ <laughs> นิ่งเข้าไว้ นิ่งเข้าไว้ เฮ้ย เฮ้ย มันโกรธอะไรของมันวะเนี่ย หาผมไม่เจอจริงดิ เฮ้ย อย่าสงสัยเพื่อน อย่าสงสัย เก้าอี้นี่มันอยู่นี่มันอยู่แล้ว เราขยับได้เนี่ย แต่ผมไม่ขยับดีกว่า อยู่นี่แหละ อยู่ อยู่นี่แหละ ของเราเนียนอยู่แล้ว มาแล้ว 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 เฮ้ย ตายไปแล้วคนหนึ่ง มา มา กูอยู่นี่เพื่อน กูอยู่นี่ <laughs> กูอยู่นี่เพื่อน ลุงหยอดอยู่ตรงไหนทุกคน ลุงหยอดเป็นเก้าอี้ <laughs> อ้ายนั่นตายแล้ว เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเราเนียนนะเนี่ย <laughs> เราเนียนนะเนี่ยแต่ไม่มีใครรู้เลย เฮ้ยเดินผ่านหน้าไปแล้วเดินผ่านหน้าเราไปแล้วเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยโอ้โหตายแล้วเพื่อนเราตายแล้วคนนึง ทีมค้นหาเหลือแค่สามคนเองเหรอ ทำไมเห็นแค่สองคนอ่ะอีกคนหายไปไหนอ่ะอีกคนอยู่นู่น สิบนาทีสุดท้ายหลบหลบหลบ อยู่นี่เพื่อนอยู่นี่เพื่อน ฉันอยู่นี่ เต็ง <laughs> หลบบนนี้ ชนะเลเวลห้าแล้ว มามามาขออีกสักตา ตาสุดท้ายนะทุกคน <laughs> เล่นแล้วติดเลยว่ะไม่น่าคนอื่นเขาติดกันมันหนุกอย่างนี้นี่เอง